สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ
ค่ะ
ท่ามกลาง แนวโน้มตลาด ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ไปไหนเลยย่ำอยู่แถวนี้นะครับ
ค่ะ
แกว่งตัวขึ้นหรือ ลงในกรอบแคบๆก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็ยังไม่เห็นปัจจัยในเชิงบวกอะไรมากมายนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเก่าๆก็คือเรื่อง LTF ที่พูดถึงกันมากเป็นความหวัง สุดท้าย
ค่ะ
ของนักลงทุนนะครับ ในประเทศ เพราะหวังเรื่องดอกเบี้ยมันก็ยังอีลุงตุงนางกันอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และดูเหมือนว่าราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นมา ยืนทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อเงินเฟ้อ นะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ลดดอกเบี้ยไม่ได้ แล้วค่าเงินบาทเราก็อ่อนตัวลงมามากนะครับ ถ้าจะแบบลดดอกเบี้ย มันก็จะไปทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงไปอีก นี่มีเสียงนะครับ ของภาคธุรกิจ ว่า นักวิชาการ แทนที่จะลดดอกเบี้ยมันต้องขึ้นดอกเบี้ยครับ
ค่ะ
เพื่อรักษาตรึงค่าเงินบาทไว้ ไม่ให้อ่อนตัวมากเกินไปดูสิ มีแต่เสียงเรียกร้องนะรัฐบาลให้ลดดอกเบี้ย นะแต่ว่าโดยสถานการณ์เนี่ยมันแบบค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยมันก็เป็นถ้าลดไปซ้ำเติมอีกนะครับ
ค่ะ
นี่อีกมุมหนึ่งเหมือนกัน ที่ มอง นะส่วน นักลงทุนต่างชาตินะครับ ก็ยังไม่กลับมายิ่งแนวโน้มค่าเงินบาทอ่อนนี่ไม่ดีนะ
ค่ะ
ไม่กล้าเอาเงินเข้ามาเพราะว่าแลกเป็นดอลลาร์ปั๊บเนี่ยขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนถ้าแนวโน้มค่าเงินบาทอ่อน แต่ว่าเมื่อวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
การซื้อขายนักลงทุนรายกลุ่มเนี่ย ซื้อขายกันน้อยมากนะส่วนใหญ่จะยืน สังเกตการณ์กันแซ่จ้องอ่ะคุมเชิงกันนะ
ค่ะ
ก็มีฝรั่งที่ขายแต่ขายไม่มากนะครับ ขายมากก็ไม่มีคนซื้อขายมากก็คนก็หนีอ่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้ไม่ค่อยสู้กันหรอก เพราะว่าแรงซื้อในประเทศนี่มันก็ ใช้ไปเยอะใช้จ่ายไปเยอะแล้วในตลาดหุ้นนักลงทุนในประเทศนะครับ ตอนนี้ก็แบบ ถ้าไม่ลงมาแรงจริงๆ ก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อแล้วครับ มูลค่าการซื้อขายถึงไม่มากไงเดี๋ยวนี้ก็ระดับ 40,000 ล้านนะบวกลบนิดหน่อย ก็ มีแนวโน้มว่าจะอยู่ระดับ 40,000 ล้านไประยะหนึ่งละ
ค่ะ
จนกว่า จะมีสัญญาณชี้นำมีปัจจัยใหม่มากระตุ้นตลาดซึ่งก็คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นใน ใน ครึ่งปีหลัง
อืม
ก็ทนอีกหน่อยทนอีกหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเข้ามาสู่กลางไตรมาสแล้วนะครับและสัปดาห์นี้เป็นบริษัทที่เป็นสัปดาห์ที่ บริษัทจดทะเบียนทุกแห่ง จะต้องประกาศผลประกอบการออกมา และปกติเนี่ยก่อนหน้านี้หลายปีก่อนหน้าก็จะรู้เลยว่าบริษัทที่ประกาศผลประกอบการช้า
อืม
ในไตรมาสแรกเนี่ยนะครับหรือทุกไตรมาสเนี่ยมักจะ
ค่ะ
ผลประกอบการย่ำแย่แต่ไม่เสมอไปนะครับเพราะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
มีหลายบริษัทที่ประกาศผลประกอบการมา กำไรเติบโตก้าวกระโดดนะครับ ราคาหุ้นก็ดีดตัวรับขึ้นมา เว้นแต่ MGI ครับ
อืม
กำไรโต 176% นะไตรมาสแรกปีนี้ แต่ราคาหุ้นร่วงเลย
อืม
ร่วงไปแรงด้วย
ค่ะ
ร่วงไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า มันเกิดรายการ Sell on Fact
อืม
การขายเมื่อมีข่าวดี
อา
เพราะการประกาศข่าวดีถือว่าบริษัทหมดแล้ว
ค่ะ
ราคาหุ้นที่ขึ้นไปรอมันก็ลงมา คือหมดข่าวประกาศข่าวดีก็คือว่าเป็นข่าวดีที่เปิดเผยแล้วแล้วก็ไม่มีข่าวดีอีกแล้วก็ได้จังหวะเทขายกัน
อืม
นะตัว MGI กำไรโตนะครับกำไรโตแต่ว่า
ค่ะ อืม
176% ไม่น้อยนะ
อืม
แต่ว่าราคาหุ้นมันขึ้นไปรออยู่ข้างบนไกลไปหน่อย
อืม ค่ะก็หมด
นะวันนี้
ค่ะค่ะ
นะเรื่องหมดข่าวดีวันนี้ต้องบอกว่า
อืม
สัปดาห์นี้นะครับเราเริ่มวันแรกเนี่ยก็ยังไม่เห็นสัญญาณตลาดกลับสู่ความคึกคัก
อืม
ก็อยากจะบอกเพื่อนนักลงทุนว่า ก็ต้องลงทุนแบบประคับประคองตัวครับ
ค่ะอืม ค่ะแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะคุณสุนันท์ก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ถือว่ามีหลายๆปัจจัยที่เราต้องรอติดตามกันนะคะถ้าอย่างต่างประเทศเองเนี่ยในสัปดาห์นี้ก็จะมีการแถลงตัวรายงานตัวเลข CPI ของทางสหรัฐในวันที่ 15 พฤษภาคม ซึ่งก็เป็นมาตรวัดเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็รวมถึงการกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยในระยะถัดไปด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆที่เราจะคุยกันแต่ว่าในบ้านกลับมาดูในบ้านเรานะคะไฮไลท์ก็ยังคงอยู่เรื่องของการรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายในสัปดาห์นี้ต้องรายงานให้หมดแล้วก็ยังมีเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลด้วยนะคะที่มีแนวคิดจะปรับขึ้นมาเป็น400 บาทต่อวันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการคัดค้านจากในส่วนของทางด้านของสมาคมหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาหอการค้านะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเขาบอกว่าตัวแทนของสมาคมธุรกิจทั้งหมดเนี่ยนะคะ 87 สมาคมด้วยกันนะคะ เขาก็จะรวมตัวกันค่ะ แล้วก็จะเดินทางไปที่กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะยื่นเอกสารคัดค้านนะคะ ต่อทางด้านของนายพิพัฒนานะคะ เพราะว่าเขามองว่าอัตราค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทที่รัฐบาลจะปรับขึ้นนั้นถือว่ามันเป็นอัตราค่าจ้างที่สูงเกินกว่าความเป็นจริง และมันจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนในประเทศค่ะ
ครับ ก็คนที่ได้ประโยชน์นะ ค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานคนกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือต่างด้าวครับ ผู้ใช้แรงงานต่างด้าวได้ประโยชน์
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้นะไปที่ไหนที่ไหนก็ เป็นภาษาไทยฟังไม่ชัดทั้งนั้นนะพวกพนักงานที่ ทำงาน
ค่ะ
ในร้านค้าธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เห็นเนี่ยคือน่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่า 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะได้ยินว่า หลายโรงงานเลิกจ้างปิดกิจการนะครับ
ใช่ค่ะ
บางแห่งนี่ไม่บอกล่วงหน้าไม่บอกกล่าวล่วงหน้าด้วย ปิดไป โดยไม่จ่ายค่าเงินชดเชยด้วย โอ้นี่หนักนะครับและมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นมากขึ้น คือเศรษฐกิจซบเซา แล้วก็เพิ่มค่าแรง เข้าใจแล้วครับผู้ใช้แรงงานชักหน้าไม่ถึงหลัง กินวันต่อวันหาเช้ากินค่ำอันนี้จริงแต่ว่าถ้านั่นไปอีกมันจะซ้ำเติมนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บริษัทหรือกิจการก็ไปไม่ไหว ก็ต้องถอยยอมแพ้เลิก ก็คนตกงานมากมากขึ้น ครอบครัวหนึ่งทำงานกันทั้งครอบครัว สามีภรรยาทำทั้งคู่ ก็ยังเหนื่อยอยู่ ถ้าตกงานสักคนหนึ่ง ก็กลายเป็นภาระที่จะต้องเลี้ยงดู คนทำงานคนหนึ่ง เลี้ยงดูทั้งครอบครัว บางครอบครัว 3-4 คนนี้ ไหวไหมครับ
ค่ะ
ไม่ไหวนะ มันก็ต้องคิดอีกมุมด้วยแต่ภาคเอกชนคราวนี้รู้สึกว่าจะ ร้องโอดครวญจริงๆนะขึ้นรอบนี้
ค่ะ
เพราะสถานการณ์ที่แค่ค่าแรงแค่นี้ก็ จะแบกกันไม่อยู่แล้ว ถ้ามาแบกภาระให้ผู้เจ้าของกิจการ เพราะว่าต้องตัดสินใจนะครับ โบกมือลา นั่นแหละจะเกิดปัญหาใหญ่
ค่ะ
และคงไม่ได้ลาเจ้าเดียวนะครับหลายๆเจ้ามันก็ จำนวนคนว่างงานจะเพิ่มขึ้น และเราไม่ใช่รัฐสวัสดิการนะครับ
ค่ะ
ตกงานแล้วไปขอเงินรัฐได้
ค่ะก็วันนี้
แล้วก็คิดดู
ใช่ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ก็จะไปยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างหรือไตรภาคีนั่นเองก็เลยต้องไปยื่นวันนี้ แสดงความเห็นคัดค้านนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการแรงงานจะว่าอย่างไรแล้วพรุ่งนี้ด้วยนะคะจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการไตรภาคีหรือไม่นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนอกเหนือไปจากเรื่องของกัญชากัญชงด้วยนะคะคุณสุนันท์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพอมีการปลดล็อกปั๊บเนี่ยนะคะหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับบริษัทกัญชงกัญชาก็ปรับตัวบวกขึ้นมารับข่าวนี้ก่อนที่จะมีกระแสที่จะทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยซาซาไปแต่ว่ามันกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะมีแนวคิดที่จะนำกัญชากัญชงกลับเข้าไปสู่หมวดยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่น่าที่จะ
แต่ว่าแต่ถ้าได้ดูราคาหุ้นส่วนใหญ่ก็ มันในนั่นมัน
มันรับไปหมดแล้วนะ
อะไร มันปลุกผีไปแล้วอ่ะและราคามันก็ปรับตัวลงมาแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจเนี่ยหรือผลประกอบการบริษัทที่จะ ผลกระแสกัญชาเนี่ยดีขึ้นเลย
ค่ะ
แล้วตอนหลังนักลงทุนก็รู้ทันแล้วก็ คุณจะขึ้นไปเหมือน พลุอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดับวูบลงมาอยู่แล้วนั้นแน่ถ้าจะกลับเข้าไปเป็นยาเสพติดอีกก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อหุ้นพวกนี้เท่าไหร่หรอกครับ
2567 นี้นะคะ เพราะว่าความเสี่ยงมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้สถานการณ์ความรุนแรงจากสงครามเนี่ยอาจไม่ใช่กรณีที่เราคาดไว้ แต่ถ้าหากว่ามันทวีความรุนแรงขึ้น มันมีความเสี่ยงที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจไทยติดลบได้ เพราะว่าการท่องเที่ยวหาย ส่งออกติดลบ ลงทุนไม่เกิดเงินบาทอ่อนค่าแรง ต้นทุนนำเข้าพุ่งกรณีนี้ เงินบาทอาจไปแตะระดับ 40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะ
โอ้โห
มันเป็นความเสี่ยงที่มันต้องตามจริงๆค่ะ
นี่ เนี่ยมันก็ต้องกลับไปย้อนกลับไป ประมาณ16 17 ปีนะหลังต้มยำกุ้งนะ
ค่ะ
ที่ค่าเงินบาททะลุไป ถึง 50 กว่าบาทนะ
40 ค่ะ อ๋อ
ฮะถ้า 40นี่ก็น่าดูละฮะ
ค่ะ ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะมันถือว่าตอนนี้นะคะมันไม่ได้ยืดเยื้อมันก็ยังอยู่ในวงจำกัดแต่เราก็ไม่แน่ใจกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เลยค่ะส่วนทางด้านของเกียรตินาคินภัทรนะคะก็บอกว่าความเสี่ยงจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเพราะว่าหากย้อนไปดูในอดีตเนี่ยถึงปัจจุบันมันมี3จุดมันไล่มาตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนนะคะสงครามตะวันออกกลางการคว่ำบาตรสินค้าจีนล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อไทยทุกด้านแล้วก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบที่ถือเป็นจุดที่อ่อนไหวแล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจนนะคะส่วนทางด้านของกลุ่มธุรกิจเวลธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็บอกว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นโดยดูจากข้อมูลในช่วง
อืม
5 ปีที่ผ่านมาความถี่ของเหตุการณ์เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาทั้งสงครามการค้าสหรัฐจีนสงครามรัสเซียยูเครนอิสราเอลฮามาสแล้วก็ล่าสุดก็คืออิสราเอลอิหร่านค่ะและเหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นหนึ่งในปัจจัยลบที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นต้องไปจับตานะคะว่าความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันมีผลกระทบต่อการลงทุนมากน้อยเพียงใดผ่านปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตา3เรื่องก็คือเรื่องของราคาพลังงานโดยเฉพาะความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่เป็นแหล่งผลิตน้ำมันและก๊าซหลักของโลกผลกระทบจากห่วงโซ่อุปทานของโลกหยุดชะงักซึ่งจะมีผลต่อเศรษฐกิจและผลกระทบต่อเซนติเมนต์การลงทุนในตลาดค่ะก็ล้วนแล้วแต่ออกมาเตือนนะคะให้นักลงทุนเองต้องติดตามค่ะ
ครับครับติดตามอยู่แล้วครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะทุกคน
<laughs> ที่ไม่ค่อยบุกก็เพราะว่าเนี่ยไม่ค่อยลุยซื้อหุ้นก็เพราะ กังวลเนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยลบที่พูดมาถึงทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แม่เราคุยมันข่าวดีไม่มีจริงๆนะ
ไม่มีเลยมีแต่ปัจจัยเสี่ยงทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่พยายามปลุกเป้า เรื่อง LTF มันถึงถูกพูดถึงมาก เพราะมันเป็นความหวังสุดท้าย ในการที่จะปลุกตลาดให้มันคึกคักขึ้นหน่อย
ค่ะ
คือมันไม่สามารถจะเปลี่ยนทิศทางตลาดไปสู่ขาขึ้นเต็มตัวแต่มันมีข่าวมีปัจจัยที่กระตุ้นให้มันมีรอบเล็กๆสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็ดูฮะเดี๋ยวรัฐบาลคงเร่งพยายามเร่งเร็วจีแหละ
ใช่ น่าจะได้เห็นนะคะในปีนี้แหละค่ะในช่วง
ปีนี้
ปลายๆเนี่ยแหละค่ะ
คิด ว่ามีผลทันทีอ่ะนะเดี๋ยวจะเร่งสูบออกมาแล้วก็คงประกาศมีผลทันที
ค่ะ
ให้มีผลตั้งแต่ปีนี้ เอาใครที่เงินเดือนเยอะๆนะครับ
ค่ะ
แล้วจะต้องการลดหย่อนภาษีก็เตรียมเงินไว้ จองซื้อ LTF ได้ กองทุนหุ้นระยะยาวนะครับ และจังหวะเนี่ย ถ้าออกมาได้ในเดือน2 เดือนข้างหน้าก็ดีนะเพราะว่าหุ้นมันคงยังไม่ไปไหนไกล
ค่ะ อืม
เป็นจังหวะที่ซื้อของถูกนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเรามันอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่เสียภาษีอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ นะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีหุ้นน้องใหม่นะคะเข้าเทรดในตลาด MAI เราพูดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วสำหรับตัว LTS นะคะก็วันนี้เปิดจองซื้อหุ้นนะคะก่อนที่จะเข้าเทรดในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนิดนึงนะคะเพราะว่าราคา IPO ของ LTS เนี่ยเขาอยู่ที่ 3 บาทนะคะ Light Up Total Solution เนี่ย3 บาทต่อหุ้นนะคะซึ่งเราก็เคยคุณสุนันท์ก็เคยพูดในรายการมาตลอดนะคะเรื่องของการตั้งราคาเองเนี่ยมันก็มีถือเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะที่มันจะมีผลต่อราคาเทรดในวันแรกให้ยืนเหนือจองหรือว่าต่ำกว่าจองได้นะคะแล้วผู้ที่กำหนดราคาของ IPO เองก็คือ FA หรือที่ปรึกษาทางการเงินอิสระ ที่ปรึกษาการเงินนะคะที่จะเป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะในเรื่องนี้ซึ่งทาง ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะคะจะจองซื้อหุ้น IPO เนี่ยคุณสามารถเข้าไปตรวจสอบ รายชื่อที่ปรึกษาทางการเงินหรือ FA ได้ในเว็บไซต์ของ Settrade เลยไปดูเลยนะคะไล่ประวัติของ FA ถ้าหากว่าคุณสนใจอย่างตัว LTS เนี่ยคุณก็เข้าไปดูว่าตัวใครเป็นที่ปรึกษาทางการเงินหรือ FA แล้วก็เอารายชื่อเนี่ยเข้าไปตรวจสอบใน Settrade ได้ว่าเขามีประวัติเป็นมาอย่างไรเขาเป็นผู้กำหนดราคาของบริษัทไหนมาก่อนและราคาหุ้นตอนนั้นเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดข้อมูลที่ทางตลาดเนี่ยเขาให้กับนักลงทุนค่ะ
ครับ วันนี้จองวันสุดท้ายตัดสินใจ
ค่ะ
จองไม่จอง นะสำหรับเพื่อนนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมว่าหุ้นใหม่2ตัวสุดท้ายที่เข้ามา เจ๊งหมดนะเจ็บหมดนะครับ
ค่ะ
คุณความจริงหุ้นในกระดานเนี่ยถ้าไม่แน่ใจนะครับหุ้นในกระดานมีให้เลือกเกือบ900บริษัททั้ง MAI และตลาดทรัพย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปเปรียบเทียบดูกับตัวนี้กับตัวอื่นตัวเก่าตัวเก่านี่ลงมาเยอะนะครับ
ค่ะ
100เหลือ30 บาทก็มี
อืม
10 กว่าบาทเหลือไม่กี่บาทก็มี
อืม
ลงกันมาลึกๆเท่านั้นนะครับ และมีประวัติมีผลประกอบการมีผลกำไรมีปันผลมีพีย้อนหลังให้เปรียบเทียบ นั้นถ้าหุ้นใหม่คุณไม่แน่ใจจริงๆ ถ้าคิดว่าเอ้ยลองเสี่ยงดูอย่าลองครับ เพราะลองนะคุณก็เท่ากับ พาตัวเองเข้าไปเสี่ยง แล้วก็ลองผิดมากกว่าลองถูกนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเสี่ยงถ้าไม่แน่ใจนะครับ
อืม
แล้วขายเนี่ยราคามัน โอ้ PE เนี่ย12 ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด
อืม ค่ะ
น่าจะต่ำแต่ว่า หุ้นก่อนหน้านี้ PE 12 ก็หลุดจองตั้งแต่วันแรกนะครับ
อืมค่ะ
เตือนไว้
เตือนไว้นะคะ
นะก็จะเข้าซื้อขายวันศุกร์นี้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
17นี่ใช่ไหม
ใช่
จองไม่กี่วันแล้ว
LTS ค่ะ
เดี๋ยวเข้าซื้อขายแล้วนะ
ก็บอก PE ratio นิดนึงแล้วกันนะคะตัว LTS เนี่ยราคา IPO 3 บาท PE ratio 19.27 เท่าค่ะ
12 โอ้โห แล้วคุณเอาอะไรมาขายอ่ะ
อืม
คุณมีจุดแข็งตรงไหนมาขายโอ้ผมนึกว่า12นะ
ค่ะ
โอ้19เพลงแล้วครับ
ค่ะ
แล้วตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่า
10
บริษัทจดทะเบียนใหม่หลายบริษัทนะครับ ก่อนเข้าตลาดนี่โอ้โหผลประกอบการดีตัวเลขสวยกำไรงาม พอเข้าปีแรกเจ๊งเลยครับ พอสูบเงินจากนักลงทุนไปเรียบร้อยของจริงออกลายออกครับ
ค่ะ
แสดงว่าที่มันเข้าก่อนหน้านี้ตัวเลขเนี่ย มันแต่งมันเข้ามาให้ดูดี
อืม
พอเข้ามาจริงๆแล้วเข้าตลาดสูบเงินไปเรื่อยสำเร็จกิจแล้วแหละสูบเงินนักลงทุนไปเรียบร้อยของจริงออกเลย กำไรหดจูเลยบางบริษัทพลิกมาขาดทุนเลยนะครับ
ค่ะ อืม
อ้าวเนี่ยเตือนไว้จากประสบการณ์หุ้นใหม่แล้วท่านไปคิดเอาแต่ว่าได้ข่าวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นักลงทุน รายย่อย
อืม
ก็ไม่ค่อยได้จองซื้อหุ้นใหม่เท่าไหร่นะครับ
อืม
ไม่เอานะครับ
ค่ะ
ทุกขลาภ เขาก็เหมือนบิณฑบาตไปข้างหน้าไปข้างหน้าก่อน
อืม
ไปขายคนอื่นก่อน ก็เลย
อืม
ต้องไปขายนักลงทุนรายใหญ่ และนี่เรื่องนี้ก็ ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
MGI นี่ ต้องบอกว่าตอนขายเนี่ยรายย่อยไม่สนใจเลยนะครับ
ค่ะ
เขาจึงต้องไปขายรายใหญ่เราจึงเห็นปรากฏนักลงทุนขายใหญ่เนี่ยติดอันดับ10อันดับหุ้น
อืม
ผู้ถือหุ้นใหญ่กันเป็นแถวเลยแต่ถือไม่นานนะครับไม่กี่วันขาย
อืม ค่ะ อืม
เพราะตอนนั้นขายรายย่อยแล้วก็ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับที่บอกโอ้ยขายเกลี้ยงขายเกลี้ยงเขาไม่ได้ขายรายย่อยนะครับ
ค่ะ
ขายใครก็ไม่รู้
อืม อืมอ่ะ
เขาพูดให้ฟังเอาละครับ
ค่ะเป็นข้อมูล
เราตลาดจะเปิดแล้ว
ค่ะ มาติดตามตอนนี้นะคะมาปิดท้ายกันที่ตัวเลขตลาดหุ้นกันละกันค่ะในตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ปรับตัวในแดนบวกได้ยกเว้น NASDAQ แต่ก็ลงไปในกรอบแคบๆนะคะเพราะว่าก็รอดูตัวเลขสำคัญที่จะทยอยประกาศกันออกมาในสัปดาห์นี้ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวบวกได้ทั้ง3ตลาดเลยนะคะเพราะว่าได้เรื่องของการรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเป็นตัวหนุนตลาดค่ะส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสลงไป1เหรียญนะคะปิดไปที่78เหรียญ26เซนต์ส่วนเบรนท์ลงไป1เหรียญ9เซนต์ปิดที่82เหรียญ 79 เซนต์ค่ะ แต่ว่าทองคำพุ่งสวนนะคะ 34 เหรียญ 70 เซนต์ค่ะ ปิดไปที่ระดับ 2,375 เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนดัชนีหุ้นไทยเราปิดปรับตัวในกรอบแคบๆ บวกไป 2.61 จุด ปิดที่ระดับ 1,371.90 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 36,380 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด อันดับที่ 1 เป็น CPALL ค่ะ อันดับที่ 2 Advance อันดับที่ 3 CRC อันดับที่ 4 ธนาคารกรุงเทพ และอันดับที่ 5 AOT การท่าอากาศยานค่ะ สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ 3 กลุ่มซื้อค่ะ ก็คือกองทุนซื้อ 321 ล้านโบรกเกอร์ซื้อ 203 ล้าน และรายย่อยซื้อ 91 ล้าน และต่างชาติขายรายเดียวค่ะ 615 ล้านค่ะ
ครับ อ่ะ
มาดูเอเชีย
เอเชียเป็นไงครับ
ค่ะ มาดูเอเชียเช้าวันนี้กันนิดนึงนะคะ ก็ตอนเปิดตลาดเนี่ยค่อนข้างจะผสมผสานนะคะ ไร้ทิศทาง แต่ว่าล่าสุดนะคะนิเคอิโตเกียวลงไป 0.09% ค่ะ เซี่ยงไฮ้ลงไป 0.07% แล้วก็ห่างเส็งบวกนะคะ 0.29% กลับมาดูบ้านเรานะคะ ตามทิศทางของเอเชียที่ส่วนใหญ่เป็นลบค่ะ บ้านเราก็ลงไป 3.42 จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ 1,368.48 จุด มูลค่าการซื้อขาย 3,786 ล้านบาทนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูแนวโน้มระยะสัปดาห์นี้กันค่ะ